สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เตรียมความพร้อมก่อน ไม่พร้อมเลย <laughs> จิบกาแฟยามเช้ากันนะจ๊ะ จิบกาแฟยามเช้ากันนะ รอเพื่อนๆเข้ามานะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า แวะทักทายกันได้เด้อนะจ๊ะ 9 โมงเช้าที่สวีเดนค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เริ่มนอนหลับกันได้แล้ว <laughs> เพราะจับตัวคนร้ายได้แล้วคดีที่สำคัญสำคัญเนาะ ตอนนี้นอนหลับฝันดีกันได้แล้วนะ <laughs> ยังเหลือแต่ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ น้องพอนี่เป็นตัวบงการหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่บงการอ่ะ เราว่าดูแล้วแต่ชีเป็นคนแปลกๆเหมือนกันเนาะ ยังไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ส่งคอมเมนต์ทักทายกันได้นะจ๊ะเช้าวันนี้เดี๋ยวเราต้องติดตามตอนต่อไปเนาะว่าจะเป็นยังไง ติดตามตอนต่อไปเนาะได้ยินเสียงอ้อนชัดไหมเอ่ย Good morning, good morning, hello everyone. Thank you for watching. I'm here in Sweden. Now it's 9 o'clock. Nu klockan 9. Good morgon allihopa.
ได้ยินเสียงชัดไหมเอ่ย ได้ยินเสียงชัดไหมเอ่ย สวัสดีค่ะพี่สมศักดิ์สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงอ้อนชัดไหม ได้ยินเสียงอ้อนชัดไหมเอ่ย ได้ยินเสียงคอยบอ <laughs> สวัสดีนะคะพี่สมศักดิ์เราเป็นเพื่อนกันหรือยัง ฝากช่วยกดไลค์ด้วยนะพี่นะนะคะ เข้าไปทักเป็นเพื่อนกันเลย ฝากข้อความไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวอ้อนไปแอวหาบ้านพี่สมศักดิ์เด้อ คนเมืองสาเกตนคร ที่ไหนนี่ จังหวัดอะไรคะ ได้ยินชัดไหม นั่งไกลกับจุดวางอ่ะ มือถือ <laughs> อ๋อ 101ขอบคุณมากค่ะ ยินดีที่ได้เป็นเพื่อนกันนะคะ พี่สมศักดิ์ได้ยินเสียงมันชัดไหม พอได้ยินไหม นั่งไกลจากจุดวางมือถือนิดนึง แต่น่าจะได้ยินอยู่นะ ได้ยินคอยบอ <laughs> คุยข่าวกันนิดๆหน่อยๆได้เนาะพี่ ได้ไหม ผิดกฎอะไรใครไหม <laughs> ไม่มีเพื่อนคุยไง <laughs> เรามาคุยกันใน YouTube <laughs> ให้เดาว่าน้องพรจะมีส่วนรู้เห็นไหม ให้เดากัน เราเดาว่าอาจจะไม่รู้จริงๆ แต่มีส่วนร่วมด้วย เช่น แกเป็นคนเสียงอยู่ลึกครับ เหมือนปากไกลไหม ใช่ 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 อยู่ไกลจ้ะ มุมนั้นวิวสวย เดี๋ยวเข้าไปอยู่ใกล้ๆก็ได้ <laughs> เล่นเอาสบายว่าเนาะ <laughs> มาแล้วมาแล้วขยับเข้ามาใกล้แล้วหวังว่าจะได้ยินชัดขึ้นนะคะ ว่างไหมเล่นเดากันไหมว่าน้องพรมีส่วนร่วม รู้เห็นด้วยไหมเอ่ยนะคะ เราเล่นพูดคุยอยู่แบบนี้ได้ไหมผิดกฎอะไรไหมนี่ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะ <laughs> แต่กำลังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่เนาะตอนนี้เนาะ น้องพร น้องพรจะโดนจับไหมเขาต้องสืบอ่ะ เขาต้องสืบอ่ะข่าวใหญ่ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆลืมกันไม่ได้เลย ลืมกันไม่ได้เลยนะคะสงสารเนาะสงสารผู้ชายที่เสียชีวิตนะ เขาเป็นคนดีมากเลยเนาะไม่น่าเลย ขอบคุณมากนะคะ ผมกดไลค์โอ้ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ <laughs> ตั้งแต่ รถเมล์แล้วครับ <laughs> ลงรถเมล์โอ้ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า ขอบคุณที่ช่วยทักทายคอมเมนต์อ้อนนะจะได้เปิดการมองเห็นเนาะขอบพระคุณมากๆค่ะพี่ยกมือไหว้ยกมือไหว้เนาะ เป็นยังใดพ่องเป็นยังใดพ่องนะเจ้าอันนี้คนเหนือคนเชียงใหม่ คุยภาษากลางก็ได้เนาะเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ Hello hello everyone good morning from Sweden นะคะ ก็จะคุยภาษาอังกฤษมั่งเพราะว่าเผื่อจะทักทายเพื่อนๆต่างชาตินะคะพี่ คุณสมศักดิ์ไปทักอ้อนใน เพจหรือยังจ้าไปฝากข้อความไว้ยังเดี๋ยวตามไปนะ เดี๋ยวอ้อนตามไปหานะ แต่ไม่ใช่น้องพรแน่นอน <laughs> น้องพรก็เกินไป <laughs> น้องพรก็เกินไปเนาะ ได้ข่าวว่าเจ้าชู้มากนี่เหตุเกิดเพราะความเจ้าชู้นะคะ บางคนแซวบอกชีเป็นวันทองวันทองยังสองใจแล้วน้องพรนี่หลายใจเลยนะพี่ๆนะคะ ผมถนัดลาวแหม อ๋อนะคะ <laughs> ลาวนี่อู้ได้พ่องมาอู้ได้พ่องนะอู้แบบได้บางคำเคยมีเพื่อนเป็นคนลาวนะ เพื่อนเป็นคนลาวเขาก็คุยอยู่เป็นบางคำเราจะเข้าใจนะแต่ไม่ทั้งหมด แล้วเวลาเราคุยเมืองกับเขาเขาก็เข้าใจเราอยู่นะ พอจะได้เนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะเก็บเล็กผสมน้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้เนาะช่วงนี้ งูกินหางอ้อนแล้วพี่ งูกินหางไปนะ นี่ไม่รู้ว่า แต่จริงๆทำมาหลายปีแล้วไง ทำตั้งแต่มาอยู่สวีเดนใหม่ๆ แล้วรวมอายุไปก็ประมาณ 7-8 ปีแล้วอะ YouTube เนี่ย แต่ทำแบบเล่นๆไปทำสะสมวิดีโอไปนะ มาจนถึงตอนเนี้ยเพิ่งตกใจว่าเฮ้ย คะแนนน่ะ ชั่วโมงฉันมันลดไปทุกวันทุกวัน <laughs> เพิ่งจะมาขยันขันแข็งเนาะตอนที่เขามากินหางเราไปจะกุดแล้วนี่ สวัสดีค่ะโฟมฟาง สวัสดีค่ะโฟมฟาง สวัสดีพี่สมศักดิ์ด้วยนะคะ โฟมฟาง โฟมฟางรู้กฎไหมว่าเราเล่าข่าวได้ไหม เราพูดคุยเรื่องข่าวเงี้ยกับเพื่อนๆได้ไหมคะ เราผิดกฎไหม ไม่ผิดหรอกมั้งเนาะ เห็นบางช่องเขาก็ทำเนาะ ให้เดาว่าน้องพรในข่าวดังสมรู้ร่วมคิดกันหรือเปล่านะจ๊ะ พี่สมศักดิ์ก็สวัสดีโฟมฟางนะจ๊ะ จับไม้จับมือกันละบอ เพื่อนๆกันละบอนะคะ ได้จ้าใช่ไหมเออเนาะคุยกันเนาะวันนี้เรื่อง น้องพร เพราะว่ายังติดคาอยู่ในหัวใจว่าชีรู้เรื่องกับเขาด้วยหรือเปล่านะคะ แม่ว่านะ อาจจะไม่ได้เป็นคนสั่งการนะ แต่เป็นคนที่เยอะไง พูดเยอะน้ำไหลไฟดับนะคะ นั่นนู่นนี่ไปเนาะด้วยความรักความพิศวาสเนาะ แต่เอารูปเขามาใช้ แต่ไม่ให้เอารูปเขามาใช้ใช่ไหม แต่เอารูปเขามาใช้เป็นพอนี่แปลว่าอะไรจ๊ะ <laughs> มันได้ก็งัวๆนะจ๊ะเพื่อนๆ เราคุยกันจนนั่นเขาเรียกอะไรตัวเลขลดลงไปเรื่อยๆ <laughs> สวัสดีค่ะพี่จีชาแนลสวัสดีค่ะพี่จีอะอย่างลูก
Jag håller på att prata med dig.
Ja, du måste lyssna mamma lite ลูก inte โวยวายลูกสวัสดีค่ะพี่จีสวัสดีค่ะนะคะกำลังคุยกันเรื่องข่าวน้องพรเนาะว่าน้องพรมีส่วนสมรู้ร่วมคิดด้วยหรือเปล่านะคะ เป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะคะในข่าวในการสืบสวนนะคะว่าจริงๆชีจะรู้เห็นด้วยไหมเนาะแล้วก็เหมือนชีเนียนมากอะชีเนียนมากเนาะวิวสวยงามขอบคุณมากค่ะพี่สวยนะตรงมุมนี้สวยมากเลยสำหรับบ้านอ้อนนะคะ ข้างหลังบ้านสีขาวๆนี่เป็นทะเลสาบนะจ๊ะทะเลสาบอูชานะ สวยสวยอะค่ะ ไม่ย้ายไปไหนเพราะชอบวิวตรงนี้แหละ <laughs> ยังฝันต่ออีกนะ ถ้ารวยจะไปซื้อบ้านอยู่ริมข้างหน้าเป็นทะเลสาบเลยว่างั้น <laughs> รอถูกหวยก่อนเด้อ <laughs> คุยกันเรื่องอะไรดีเพื่อนๆ คุยกันเล็กๆน้อยๆเนาะ เก็บสะสมคะแนนพี่จี ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทาย อ้อนก็เมื่อวานตอนกลางคืนตอนเย็นนี่ไม่ได้เข้า YouTube เลยนะ เมาแต่ทำอะไรก็ไม่รู้ ทำงานทำนั่นทำนี่ไปนะ ลืมเวลาไปเลย ลืมเวลารู้ตัวอีกทีก็เอาลูกเข้านอนละเด้ ตอนเช้าตอนกลางวันนี่จะแวบเข้า YouTube ไปส่องคนนั้นคนนี้ได้อยู่นะ Good morning everyone. Hi. In Sweden now is 9 o'clock. 9:28 o'clock. No now. <laughs> สวัสดีค่ะ ลุงนภา สวัสดีค่ะ มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ส่งหัวใจให้กันด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะ เราจะได้รู้จักกันไปนานๆเลยนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันเด้อ มาเยี่ยมบ้านค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ส่งหัวใจให้อ้อนด้วย ขอบคุณค่ะ ส่งหัวใจให้กันเนาะ พี่ๆน้องๆในนี้นะคะ รู้จักกันไว้เนาะ จะได้เป็นเพื่อนกันเนาะ และแล้วมันก็ลดลงลดลง พี่จีดูสิ <laughs> ทักไม่ได้เลยนะคะ มาเที่ยวชมบรรยากาศสวยงาม ขอบคุณมากค่ะ เหมือนได้อยู่สวีเดนด้วยกันเลยเนาะ เพื่อนๆเนาะ ก็ช่วงนี้หิมะยังไม่ส่างไม่ซานะคะ เมื่อวานพายุหิมะเล็กๆก็เข้ามานะคะ ทำให้หิมะหนาขึ้นมาอีกละนะจ๊ะ ก็สวยงามอยู่นะคะ เดี๋ยวมันจะละลายประมาณปลายเดือนกุมภาจะเริ่มละลาย เริ่มเหือดเริ่มแห้งนะจ๊ะ เริ่มเหือดเริ่มแห้ง ขอประแจ อุ้ยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ ให้พี่จีด้วยนะพี่จี ขออนุญาตให้พี่จีด้วยนะ ให้ไปก็หลุดไปเนาะ บางทีอ่ะ ขออนุญาตให้พี่สมศักดิ์ได้ไหม พี่สมศักดิ์ออกไปหรือยังเอ่ย ให้ไปก่อนเนาะ อ่ะ มาแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ประจงประแจ พี่จียังไม่ได้อ่ะ ได้แล้วแต่มันไม่ขึ้น ไม่เป็นไร รอพี่จีมาเม้นเนาะ พี่จี ขอบคุณมากค่ะ มาแล้ว มาแล้ว ขอบคุณนะคะพี่ โอ้ย นะคะ งูกินหางพี่จีเอ้ย มันลดลงอีกละ 1,200 กว่า ไม่เพียงพอ <laughs> ถ้าไม่มีประแจส่งสติกเกอร์เยอะไม่ได้ อ๋อ มีงี้ด้วยเนาะ ก็ไม่รู้เรื่อง บางทีเราก็ลืม จะโดนปิดกั้น อ๋อ ค่ะ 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 อย่างนั้นด้วยเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับความรู้นะ มีความรู้อะไรอีกบอกอ้อนมานะ <laughs> ทำไงให้ปัง คุณลุงนภา ทำไงให้ปัง ลงคลิปก็แล้ว แม่เอ้ย ลงช็อตลงก็แล้วนะ มันคงไม่ง่ายที่จะปังใช่ไหมคะ <laughs> ทำมานานแล้วหรือทำมา7น่าจะ7 ปีได้แล้วอะพี่ ตั้งแต่มาอยู่สวีเดนใหม่ๆแล้วอะ แต่คลิปแรกๆก็แบบทำเบาบางมากนะ นานๆทำทีอะไรอย่างงี้ ไม่ได้บ่อย ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แล้วช่วงเมื่อก่อนน่ะ มีช่วงหนึ่งทำคลิปสะสมไว้เยอะเลยนะ แต่ไม่ได้ไลฟ์ไง ไม่ได้ไลฟ์สด ไม่ได้เข้ามาคุยกับเพื่อนๆ ไม่มีใครรู้จัก เป็นแบบทำแต่คลิปทิ้งไว้อะ แล้วคลิปก็ไม่ปังเท่าไหร่นะ ปังนิดๆหน่อยๆไป หลัก 5,000 หลักหมื่นอะไรเงี้ย แต่ก็ยังไม่ผ่านกฎอยู่ดีนะคะ ตอนนี้ก็เลยมีคนแนะนำว่า เออ ลองมาไลฟ์ดูไลฟ์ดูเรื่อยๆ มันคะแนนจะขึ้นเยอะอยู่ ถ้ามีเพื่อนๆเข้ามาดูเยอะๆเนาะ แล้วก็จะพยายามอีกรอบนึงนะคะ จะเอาให้ผ่านอ่ะ จะได้ไหมพี่ <laughs> จะได้ไหมคะพี่ยู <laughs> นะคะ ต่างประเทศวิวสวยน่าจะปังนะคะ ก็จริงๆมันน่าจะปังแหละ แต่มันก็ไม่ปังสักที อย่างคราวแล้วอะ ที่เขามาปังแถวโซนยุโรปกันอะ อ้อนก็ได้ขึ้นมานิดหน่อยนะ ไม่เยอะอะ ช่องอ้อนไม่ค่อยปังเลยค่ะ บางช่องเขาขึ้นยอด 300-400 กันอะ อ้อนไม่ขึ้นนะ อ้อนขึ้นถึง100กว่าเองอะ น้อยใจ <laughs> น้อยใจตะมุตะมินะคะ <laughs> มันจะวนไปปังเป็นที่เป็นที่ยังไงไม่รู้เนาะ อันนี้โฟมฟางยังไม่มาใช่ไหม โฟมฟางแฟมิลี่เขาปังปังนะคะ ก็แล้วแต่เนาะ ต้องทำงานส่งพี่ยูสม่ำเสมอใช่ไหม อืม ค่ะ ก็สม่ำนั้นนะ แต่ไม่เสมอ <laughs> อาจจะแบบมีคนบอกมานะ ลงไปช็อตวันละ10ช็อตเลย โอ้โห จะเอาอะไรมาลงเนาะ จะเอาอะไรมาลงเนาะ วัน 2-3 ช็อตก็เก่งแล้วนะจ๊ะ พยายามจะทำอยู่ พยายามจะทำอยู่เนาะ แต่ไม่รู้จะเป็นยังไง หมายถึงว่า เราก็ต้องหาสิ่งแปลกใหม่มาให้เพื่อนๆเรื่อยๆอ่ะ ไม่งั้นเขาก็จะเบื่อเราเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันนะขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันเดี๋ยวใครอยากจะไปไหนก็เอิ้นบอกอ้อนมาเด้อเดี๋ยวถ้าเลขมันลงเยอะๆเดี๋ยวอ้อนจะได้พักนะคะ จิบกาแฟเป็นเพื่อนกันนะพี่ๆน้องๆวิวสวยใช่ไหมด้านนี้อยากดูด้านอื่นอีกไหมเหมือนกันแหละมีต้นไม้ใบหญ้าอะไรประมาณนั้นกับหิมะนะคะ ส่งหัวใจให้อ้อนด้วยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะถ้าไลฟ์สดตันเวลาเพื่อนจะจำเวลาเราได้ด้วยค่ะก็จริงๆมันจะเป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่าเราไม่ค่อยมีเวลาเป็น กิจจลักษณะเราทำงานส่วนตัวเนาะถ้าเกิดว่า เราว่างเราไลฟ์ได้เราจะพยายามไลฟ์บ่อยๆมันจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะ เราไม่ค่อยอยากจะกำหนดเวลาเลยบางทีก็ไม่ได้ว่างมาไลฟ์อะค่ะ เอาเป็นว่าเห็นหน้าอ้อนก็แวบเข้ามาชมกันหน่อยเด้อขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะยอดน้อยลงแล้วลูกนภาเดี๋ยวเราจะลงก่อนแล้วกันเนาะก่อนที่ยอดมันจะเป็นศูนย์ <laughs> ขอบคุณมากนะคะขอบคุณพี่จี Channel นะคะ ขอบคุณรุ่งนภานะคะเดี๋ยวอ้อนไปแวะเยี่ยมเยียนช่องด้วยเนาะแล้วก็ขอบคุณนะคะ พี่สมศักดิ์คงออกไปแล้วไม่เป็นไรนะขอบคุณไว้ก่อนเนาะขอบคุณที่เข้ามาทักทายเป็นกำลังใจให้กันเด้อนะคะ หาช่วงเวลาที่เราสะดวกไลฟ์สดเป็นประจำค่ะ จะพยายามเนาะขอบคุณนักๆเด้อแล้วเจอกันคลิปหน้าละกันนะคะ ลากันไปก่อนบ๊ายบายเฮโด
Sun, sun, sun.
เขาว่าไง มาคราวหน้าจะหา พี่น้องทีมงานมาให้กำลังใจด้วยค่ะอู้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ นะคะ ลากันไปก่อนเด้อขอบคุณมากเด้อค่ะ